สวัสดีครับ เราอยู่กับเกม ArcheWorld นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมารีวิวบ้านให้ดูนะฮะ หลังคาแดงไหม <laughs> ไม่แดงหลังคาแดงหลังคาน้ำเงิน ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมถูกกว่าเติมเองครับ ผมขอแนะนำร้าน Majestic Shop สะดวกปลอดภัยไม่มี refund แน่นอนครับผม ติดต่อได้ที่แฟนเพจ Facebook Majestic Shop หรือแอดไลน์ไปที่ @majesticshop อย่าลืมไปเติมกันนะครับ บ้านหลังนี้จะ earn ได้วันละประมาณ สามสิบหก บูซอก็ประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาท ได้ชัวร์ๆอยู่แล้ว สามร้อย บาทจากบ้านนี้ บ้านนี้คือบ้าน medium นะ ทุนในการสร้างบ้านหลังนี้เนี่ยประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน อะที่ผมคำนวณไว้เพราะว่าซื้อที่ดินมาเนี่ยประมาณ หมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ซื้อพวก แปลนบ้าน สี่ร้อย บูซอก็ประมาณ สี่พัน ซื้อเตียงอีก สองพัน ซื้อเตาอันนี้อีกเตาละ สองพัน เตาเนี้ยมี สาม เตาอาเชียมนะครับที่ผมบอกว่ามันได้ตังค์อะดูนะ ไอตัวเนี้ยมันทำให้เราได้ตังค์มันทำให้เราแลกบูซอได้เลยเวลาไอตัวนี้คือตัวที่ผลิตออกมาจากบ้าน บ้านที่เรามีอ่ะแล้วมันจะเอามาแลก แลกดาวได้ แลกดาวตัวนี้แลกดาวเอามาแลกเป็นบูซอได้หนึ่งดาวจะได้สิบแปดบูซอหนึ่งดาวได้ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท นะครับเกียร์ เกียร์สกอร์ตัวละครถ้า หมื่นสี่พัน ขึ้นไปจะแลกได้ห้าแล้วก็บวกไอตัวขั้น หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่ง ด้วยก็จะเป็นหกดาวรวมกันหกดาวหกดาวก็จะแลกได้ประมาณหนึ่งร้อยแปดบูซอหนึ่งร้อยแปดบูซอก็วันละพันถ้าเกิดเราทำบ้านที่ผลิตอาเชียมได้ หมื่นแปดพัน แต่เนี้ยบ้านผมอาจจะผลิตอาเชียมได้แค่ หกพัน ได้แค่ หกพัน เองตรงนั้นต้องเช่าบ้านเพิ่มถ้าเกิดผมเช่าบ้านแล้วผลิตอาเชียมได้วันละ หมื่นแปดพัน อาเชียม ผมก็จะมาแลกดาวได้หกดวง แล้วผมก็จะได้บูซอวันละหนึ่งร้อยบูซอแต่เนี้ยผมต้องซื้อมาก่อนผมก็จะได้ไม่เยอะหรอกผมก็มีบ้านมีเดียมหนึ่งหลังเนี่ยมันได้ หกพัน อาเชียมมันก็จะแลกได้แค่วันละสองดาวสองดาวก็หารที่หกบูซออ่ะก็สามร้อย สามร้อยยี่สิบ สามร้อยสามสิบ บาทถ้าคูณแปดคูณเก้าไปตอนเนี้ยเนี่ยแรกเนี่ยสิบแปดบูซอเนี่ยปั๊บ สิบแปดไปเนี่ย ดูดิ เนี่ย ผมมีอยู่หกร้อย หกพันกว่าบาทแล้วเนี่ย แล้วผู้เล่นใหม่ต้องไปเช่าบ้านถึงจะผลิตเหรียญเหรอครับใช่ครับผม และเกมนี้ที่ดินมีจำกัดนะเช่าบ้านอ่ะคือเช่าบ้านอ่ะดูนะดูนะสมมุติว่าอันนี้คือบ้านผมผมซื้อที่ดินมาเองผมก็ใช้ทุนเยอะหน่อยแต่ถ้าเกิดเช่าเองอ่ะทุนสมมุติว่าผมลงทุนไป สองหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยถ้าเกิดเช่าบ้านเองอ่ะ จะใช้แค่หมื่นเดียวกับบ้านกับบ้านมีเดียม เออ อันนี้เห็นป่ะถ้าเกิดเป็นบ้านคนอื่นอ่ะอันนี้มัน private เราต้องไปเดินดูแบบเนี้ยดูว่าอย่างสมมติว่าไอ้นี่มันเช่า ไอ้นี่มันเช่า หมดเนี่ยหมดสัญญาวันที่หนึ่งเดือนเจ็ด เวลาเที่ยงคืนห้าสิบสองเนี่ย เราก็ เราก็มาดูพอถึงวันวันใกล้หมดอ่ะเราก็มาดูว่าเฮ้ยมันจะต่อไหมถ้ามันไม่ต่อเนี่ยเราก็มายืนรอต่อรอยืนรอเช่าได้ผมจะต้องทำ quest บ้าน เพื่อทำบ้านสองชั้นจะได้วางเตาได้อีกอีกหนึ่งเตานะฮะมันได้ใช้ labor ใช่ไหมสองพันต้องใช้เลยดีกว่า เดี๋ยวซื้อ labor มาเอาขวดเดียวพอ labor มันก็ออกจากเตียงเหมือนกันนะซื้อที่ดินทำบ้าน medium ตอนไหนก็ได้ใช่ไหมครับถ้าเกิดซื้อที่ดินทำตอนไหนก็ได้ครับ อ่าอย่างผมอะไปซื้อที่ดินมาเราต้องรอให้คนเช่าเก่าเราต้องรอให้คนเช่าเก่าเขาเขาเช่าหมดก่อนนะคือที่ดินผมเนี่ยดูนะที่ดินผมเนี่ยเห็นป่ะผมเช่าตัวเอง ผมเช่าตัวเองอยู่ ถ้าเกิด ถ้าเกิดผมเปิด public public เนี่ย มันจะมันจะเป็นการปล่อยให้คนอื่นอ่ะมาเช่าของผมได้ผมก็จะได้เดือนละประมาณสามร้อย สี่ร้อยว่าไปแล้วแต่ราคาที่ผมตั้งแต่เนี่ยผมตั้ง private เพราะผมจะทำเอง เนี่ยก็ต้องเช่าที่ตัวเองนะ กดเช่าที่ตัวเองแต่มันไม่เสียตังค์เราจะมา remodel บ้านกันผมมาตั้งแล้วนะครับ confirm ไปเลยบิวแม่งเลยโอเค ขอบ้าน ต้องต่อห้าครั้งเหรอวะ กูต้องวางใหม่หมดเลยเหรอ จริงปะเนี่ยถ้ากับว่ารอบนี้กูไม่ได้เก็บเหรอ โอ้โห เอาเรื่อง อะไรครับเนี่ยโอ้โหงานงอกเลยว่ะ ไม่หายเหรอแต่ว่าที่ทำไปอ่ะพี่บอยหายหมดแล้วโอ้โหเซ็งเลยแม่งเอ้ย กะว่าจะได้แบบว่าวางแล้วก็เก็บต่อเลยไง เวรจริงๆหายไป สองพัน อาเชียม วางไปสามเตาไม่เป็นไรถือว่าเราได้เวลาใหม่พี่บอยวางไปสิบสองชั่วโมงโอ้โหพระเจ้าเฮ้ย หายไป สองพัน เสียไปเลยนะเนี่ยประมาณ สิบบูซอวางเตาใหม่ใส่ใส่ตัว incomplete เข้าไปนะครับ incomplete หนึ่งพัน อันเนี้ยมันก็จะได้มันก็จะเอินให้เรา หนึ่งพัน นั่นแหละสิบสองชั่วโมงนะ โอเคอันเนี้ยสิบสองชั่วโมงก็จะมาเก็บทีนึง อันนี้จะได้ labor นะครับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย labor ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย อันนี้ใส่รอบละ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย อ่ะ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อย กันแหละได้ หนึ่งพันแปดร้อย ใส่นี้ หนึ่งพันหกร้อย ได้อาเชียมทั้งหมด หกพัน ต่อวัน หกพัน ต่อวันเนี่ยทำไมไม่ถึงคุ้มกว่าฟาร์มไปขายเองจะบอกให้ว่าสมมติว่าอันนี้กองหนึ่งอ่ะกองหนึ่งหนึ่งหมื่นกองหนึ่งหนึ่งหมื่นใช่ไหม หนึ่งหมื่นอ่ะเราไปขายได้แค่สิบ สิบเก้าบูซอ หักภาษีก็เหลือประมาณสิบเจ็ด สิบแปดบูซอ เข้าใจปะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเอามาใส่เตาเนี้ยเราใช้แค่ สามพันอ่ะเราจะได้ดาวหนึ่งดาวเอาไปแลกได้สิบแปดบูซอเท่ากับว่า สามพัน ถ้าเกิดเอามาใส่เตาเอาไปแลกดาวเนี่ยจะได้เท่ากับ ฟาร์มเองหนึ่งกองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจากปกติแล้วผมฟาร์มวันละสิบกองใช่ไหมถ้าเกิดผมมีบ้านเนี้ย ผมก็จะฟาร์มแค่วันละแปดกองกับอีก หกพัน มันก็จะลดเวลาฟาร์มผมได้อีกชั่วโมงหนึ่งถ้าเกิดตั้งเป้าไว้ที่สิบกองต่อวันนะบ้านเนี่ยมันก็สามารถปลูกต้นไม้ได้ครับปลูกต้นไม้เราก็จะเอาพืชพันธุ์ไปขายเป็นบูซอหรือว่าเอาไปทำยาใช้เองหรือทำยากินก็ได้นะผมจะปลูกได้กี่ต้นวะเนี่ยลองดูดิต้นใหญ่เลยแล้วกัน จะปลูกก็ได้หรือว่าจะเลี้ยงสัตว์ก็ได้นะสี่แล้วสี่ต้นแล้วอันนี้ต้นไม้มันก็จะแปดชั่วโมงเราก็จะมาตัดต้นไม้ไป ทำอย่างอื่นได้ ต้นไม้ก็เอาไปส่ง quest ได้นะมีต้นมีมี quest quest ส่งต้นไม้ด้วยใช่ปะไอ quest ประจำวันอะเป็นไงฮะดูบ้านผมจากมุมสูงโอ้โหบ้านเราไม่แม่งน่าอยู่นะเนี่ยดูดิโอเคครับจะครบสิบสองชั่วโมงแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองเก็บผลผลิตจากเตียงแล้วก็จากเตานะครับเตียงเนี่ยจะได้เป็น labor นะครับ labor ตอนนี้ผมมีอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบนะปิงเก็บแล้ว เก็บแล้วต้องรีบใส่เลยนะครับเราก็จะใส่ไปเลยสิบสองชั่วโมง ป๊าบเสร็จแล้วเราไปเก็บเตาครับ เตานี้เหลืออีกห้าสิบวินะฮะ ได้มา หนึ่งพันแปดร้อย labor นะครับแต่รอบนึงเนี่ยเราจะใช้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ยี่สิบ เราก็จะเหลือประมาณ สองร้อยอ่ะ labor สองร้อยต่อรอบว่าจริงๆก็ไม่พอนะถ้าเกิดเรามาใช้ฟาร์มด้วย labor สองร้อยเนี่ยเปิดไอตัวหินที่ผมเอา incomplete ออกมาเนี่ยได้แค่ ยี่สิบ ยี่สิบเม็ดเอง ยังไงก็ต้องซื้อเพิ่มวางเสร็จแล้วก็รีบใส่กองใหม่เลยนะครับ ใส่กองสุดท้ายมันจะสิบสองชั่วโมงนะครับเนี่ยผมได้มา หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน อาเชียม เก็บเสร็จแล้วก็ใส่ หนึ่งพัน อาเชียมนะครับรับมา หนึ่งพัน นะมี หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วนะตอนแรกมี หนึ่งพันสองร้อย นะ รับเตาสุดท้าย ต้องรีบใส่นะครับเดี๋ยวเวลามันจะขึ้นกันเยอะ ก็รอบนี้ได้มา สามพัน อาเชียมครับ สามพัน อาเชียมก็สิบแปดบูซอครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทหนึ่งวันก็ได้เป็น หกพัน อาเชียมครับยังมีพวกต้นไม้นะครับที่เราเก็บผลผลิตไปขายได้นะครับต้นหนึ่งมันก็จะให้ผลผลิตเราประมาณเนี่ย สามท่อนบ้างสี่ท่อนบ้างห้าท่อนบ้างแล้วแต่นะแรนดอมไปนะครับต้นไม้เนี่ยมันใช้โกในเกมนะครับเงินในเกมเนี่ยไปซื้อมาแล้วถ้าเกิดเรามีผลผลิตเยอะเนี่ยเราสามารถเอาไปตั้งขายเป็นบูซอได้ก็เป็นหนึ่งวิธีการที่เราจะสามารถเปลี่ยนเงินในเกมไปเป็นเหรียญในเกมนะครับไปดูราคาล็อกในตลาดอ่าโอ้ร้อยสี่สิบ ท่อนได้ สอง จุด สี่ บูซอวันหนึ่งเนี่ยเราน่าจะได้อยู่ประมาณสักห้าสิบอะผมว่าน่าจะได้ประมาณหนึ่งบูซออยู่ครับ ต่อวันนะอันนี้เฉพาะแบบว่ายังไม่ได้เอาไปทำอะไรนะยังไม่ได้เอาไป คราฟ ทำอย่างอื่นถ้าเกิดเอาไปคราฟอะจะได้ราคาเพิ่มขึ้นกว่านี้อีกบ้านมีเดียมเนี่ยทุนของผมคือ สองหมื่นเจ็ดพัน นะฮะ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับถ้าได้วันละสามร้อยห้าสิบ หารสามร้อยห้าสิบต่อวันนะฮะ บาทนะครับ จะประมาณ สอง เดือนกว่าๆนะครับในการคืนทุนนะฮะอันนี้คือฟาร์มยัดเตาเองนะครับสองเดือนกว่าๆแต่ว่าอันเนี้ยผมมองถึงเรื่องอนาคตมากกว่านะครับ เพราะว่าในอนาคตถ้าเกิดคืนทุนบ้านแล้วเนี่ยมันก็จะหาได้เท่านี้ไปเรื่อยนะครับ แล้วผมอะฟาร์มตัวเนี้ยขายอยู่แล้ววันละห้ากองขึ้นไปอะ ผมก็จะคืนทุนไวนะครับ สมมุติว่าผมได้วันละ เพิ่มอีกวันละห้าร้อยอย่างเงี้ยหาร แปดห้าศูนย์นะครับ ผมก็จะประมาณหนึ่งเดือนคืนทุนถ้าเกิดผมฟาร์มเองนะครับ อันนี้ก็ ไม่ไม่ซีเรียสมากเรื่องของการคืนทุนเพราะว่าผมฟาร์มได้อยู่แล้ว อันนี้ผมแค่คิดต่ำสุดว่าผมฟาร์มได้แค่ห้ากองนะ แต่ว่ามันจะมีบางวัน ผมก็ฟาร์มได้สิบกอง ผมก็จะลดลงลดลดเวลาลงมาได้อีกครับ สำหรับบ้านนะครับ แล้วก็มีแผนนะฮะในเดือนหน้าจะทำบ้านที่ใหญ่กว่านี้อีกจะทำบ้านขนาดเนี้ย ขนาด large นะครับ อันนี้ medium นะ ผมจะทำบ้านขนาด large ด้วย บ้านขนาด large เนี่ยก็จะได้ earn วันละหนึ่งร้อยบูซอก็คือได้ สองหมื่น Archeum เลยนะครับ แต่ทุนมันก็สูงหน่อย แต่ว่าผมจะหาที่เช่าแหละ แล้วก็ฟาร์มในเกม หาที่เช่าแล้วก็ฟาร์มในเกมทำของไปเรื่อยไม่ไม่ไม่ได้เติมเงินเข้าไปนะ อันนั้นก็ถือว่า ใช้เงินในเกม reinvest เข้าไป ก็ถ้าเกิดอัปเดตอะไรเพิ่มเติมก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมไว้นะครับ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปสร้างรายได้จากเกม เอ็น เอฟ ที นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ